วันนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของนักเตะในไทยลีกนะครับ การท่าเรือก็เปิดตัว ห้า แข้งใหม่ ส่วนทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ ล่าสุดเปิดตัว สอง นักเตะ เจ ลีกนะครับ ส่วน ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับก็เปิดตัว ห้า นักเตะใหม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาเกียวกะเอเลียส แล้วก็เซยะนะครับ ส่วนตลาดนักเตะนะครับของไทยลีกจะเป็นยังไงวันนี้แอดจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ส่วนปรเมศนะครับที่ไปท้าแข่งกับจูบิโลอิวาตะนะครับล่าสุดก็ได้ลงสนามให้กับทีมไปแล้วนะครับ โดยในแมตช์นี้ก็ได้ลงสนามไป เจ็ดสิบ นาที สวัสดีผู้ติดตามทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับ วันนี้แอดจะมา spoil ข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยนะครับ เรามาอัปเดตนักเตะที่เล่นในเจลีกกันหน่อยนะครับสำหรับปรเมศอาจวิไลล่าสุดนะครับเจ้าตัวเดินทางไปถึงก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นเลยนะครับ โดยปรเมศอาจวิไลนะครับก็ลงเล่นไปถึง เจ็ดสิบ นาทีนะครับประเดิมนัดแรกให้กับจูบิโลอิวาตะ โดยในเกมนี้นะครับก็เป็นเกมอุ่นเครื่องเนาะระหว่างจูบิโลอิวาตะกับฟูจิเอดะ วาย เอ็ม ซี นะครับ โดยรายละเอียดในเกมนี้นะครับก็คืออ่าแข่งเป็นสองเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ละ สี่สิบห้า นาทีนะครับ โดยปรเมศอาจวิไลนะครับลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ลงเล่นไปถึง เจ็ดสิบ นาที ซึ่งถือว่าโค้ชนะครับก็อยากจะเห็นฟอร์มการเล่นแบบเต็มๆนะครับหวังว่าเจ้าตัวนะครับก็จะปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลุ้นในการลงสนามในนัดต่อไปด้วยสำหรับ เจ สอง ส่วนสกอร์นะครับจูบิโลอิวาตะนะครับก็พ่ายกับฟูจิเอดะ วาย เอ็ม ซี ทีมคู่แข่งใน เจ สอง เหมือนกันนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนรายละเอียดในเนื้อเกมนะครับก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายเนาะในส่วนของฟองปรเมศอาจวิไลนะครับว่าเจ้าตัวเล่นได้ดีขนาดไหนแต่เบื้องต้นแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นฤกษ์ยามงามดีเนาะที่ได้ลงเล่นในแมตช์นี้ทั้งที่เจ้าตัวเพิ่งไปถึง ส่วนนักเตะไทยในเจลีกนะครับล่าสุดนะครับสามคนนี้นะครับทางสุประโชคคนแรกนะครับก็หายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ลงให้กับซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอีกสองคนนะครับก็คือเจริญศักดิ์ลงกรกับเซโรโซโอซาก้าแล้วก็ทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญากับทางเอฮิเมะ
ครับ
เอฟ ซี นะครับล่าสุดนะครับนักเตะสองคนนี้ทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็ดึงตัวกลับมาเล่นให้กับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยล่าสุดนะครับเจริญศักดิ์ลงกรนะครับก็ได้โพสต์อำลาเซโรโซโอซาก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเจ้าตัวนะครับก็เผยว่าขอขอบคุณและก็ดีใจมากๆตั้งแต่วันแรกที่ได้เข้ามาที่สโมสรแห่งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ออกมาเล่นต่างประเทศแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นลีกที่ดีที่สุดในเอเชียทุกคนให้การตอบรับแล้วก็เอ็นดูผมตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาและจนถึงวันสุดท้ายที่ผมอยู่กับทีมอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าผมนั้นได้อะไรมากมายจากเพื่อนร่วมทีมทั้งการใช้ชีวิตใหม่ๆระบบฟุตบอลใหม่ๆรวมถึงวัฒนธรรมที่นี่สำหรับผมมันมีแต่ได้กับได้ได้เห็นโลกฟุตบอลที่ได้พัฒนาในทุกๆด้านผมดีใจที่ได้มายืนจุดนี้ด้วยตัวของผมเองขอบคุณสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานเพื่อนร่วมทีมและอยากจะขอขอบคุณแฟนบอลเซเรโซโอซาก้าด้วยพวกคุณคือกองเชียร์ที่สุดยอดมากๆดีใจมากๆที่ได้เข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับพวกคุณแล้วไว้พบกันใหม่ขอบคุณมากมากครับเท่เจริญศักดิ์ก็พูดประมาณนี้นะครับส่วนเจริญศักดิ์ลงกรนะครับตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วก็ทำผลงานกับทางเซโรโซโอซาก้าไปทั้งหมดนะครับลงเล่นไปสองนัดเจ็ดสิบแปดนาทีในศึกลูวานคัพในปี สอง องพันยี่สิบห้า แล้วก็ยิงได้ หนึ่ง ประตูทำแอสซิสต์ได้ หนึ่ง แอสซิสต์ก่อนที่จะถูก บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับต้นสังกัดเก่านะครับดึงตัวกลับมาช่วยในฤดูกาลหน้า ก็อายุขนาดนี้แล้วเนาะจริงๆก็ควรที่จะกลับมาเป็นตัวจริงให้กับทีมได้แล้วแหละถ้าไปที่นู่นแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงมันไม่ไหวเหมือนกันจะทำให้ฝีเท้า drop เนาะสำหรับเจริญศักดิ์ลงกรส่วนเอกนิษฐ์ปัญญานะครับแนวรุกทีมชาติไทยวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับล่าสุดนะครับก็คอนเฟิร์มว่า บีจีปทุมยูไนเต็ดดึงตัวกลับมาเล่นในไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วนะครับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับก็ย้ายมาจากเมืองทองยูไนเต็ดมาอยู่กับ บีจีปทุมยูไนเต็ดด้วยค่าตัวถึง ยี่สิบ ล้านบาทเลยแต่ว่าทางเอกนิษฐ์นะครับมาอยู่กับทาง บีจีปทุมยูไนเต็ดเนี่ยก็คือยังไม่ลงแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะก็ถูกส่งตัวให้ทางเอฮิเมะ เอฟ ซี นะครับยืมตัวต่อทันทีเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเจลีกในช่วงเวลาที่เอกนิษฐ์อยู่กับทางเอฮิเมะ เอฟ ซี นะครับได้ลงสนามไปถึง สี่ นัดนะครับแบ่งเป็นเกมลีก สาม นัด แล้วก็ฟุตบอลถ้วย วาย บี ซี เลอแวงคัพอีก หนึ่ง นัดนะครับแม้จะไม่มีประตูหรือว่าแอสซิสต์ให้แฟนๆบอลไทยได้เฮนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับหลายคนคนจำได้ว่าเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็เคยปล่อยตัวให้กับอุระวะเรดไดมอนด์ในทีมยักษ์ใหญ่ของเจลีกด้วยความหวังว่าจะได้พิสูจน์ตัวเองในลีกที่สูงสุดสำหรับลีกในเอเชียแต่สุดท้ายนะครับด้วยอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยนะครับทำให้เอกนิษฐ์แทบจะไม่ได้ลงเล่นในสนามมากมายนะครับโดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับเจ้าตัวลงเล่นไปถึง ยี่สิบหก นัดแบ่งเป็นอุระวะเรดไดมอนด์ ยี่สิบสอง นัดแล้วก็ทางเอฮิเมะ เอฟ ซี นะครับ สี่ นัดยิงได้ หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์เอกนิษฐ์ปัญญานะครับในวัย ยี่สิบห้า ปีถูก บีจีปทุมยูไนเต็ดปล่อยยืมตัวให้กับเอฮิมะ เอฟ ซี ในช่วงเลกที่ สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยได้ลงเล่นให้กับเอฮิมะ เอฟ ซี ทุกรายการนะครับ สี่ นัด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นาทีก่อนจะกลับมาสู่เวทีไทยลีกอีกครั้งในรอบ สอง ปีนะครับล่าสุดก็คอนเฟิร์มไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะกลับมา บีจีปทุมยูไนเต็ดเตรียมพร้อมที่จะเล่นให้ทีมในฤดูกาลหน้าส่วนทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับล่าสุดก็เปิดตัวธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับนักเตะต่างชาติที่เข้ามาเสริมในฤดูกาลนี้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับก็ได้เลิกเปิดตัวธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยจาก บีจีปทุมยูไนเต็ดล่าตะข่ายในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเจ้ามุ้ยวัย สามสิบเจ็ด ปีนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ สอง นักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดตลอดกาลของศึกไทยลีกจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประตูส่วนอันดับหนึ่งนะครับก็ยังเป็นแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสหัวหอกชาวบราซิลที่ยิงไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประตูซึ่งการย้ายทีมในครั้งนี้นะครับธีรศิลป์แดงดาก็ได้กลับมาร่วมทีมกับโค้ชเชตวันศรีปานอีกครั้งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับธีรศิลป์แดงดาแล้วก็โค้ชเชตวันศรีปานเนี่ยเคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วตอนที่อยู่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดในชุดดรีมทีมชุดคว้าแชมป์ไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันสิบหก และก็ที่สำคัญนะครับในครั้งนี้ธีรศิลป์แดงดาก็จะใส่เสื้อหมายเลขสิบที่เป็นไอคอนของเจ้าตัวเองด้วยนะครับสำหรับธีรศิลป์แดงดาส่วนนักเตะรายที่สองล่าสุดนะครับที่ทาง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดดึงตัวเข้ามาก็คือเคียวกะนากามูระกองกลางชาวญี่ปุ่นดีกรีทีมชาติสิงคโปร์จาก บี จี เทมเนสโลเวอร์นะครับโดยเจ้าตัวนะครับตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้ ร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ อยู่กับ บี จี Tampines Rovers นะครับ มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า ส่วนผลงานฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ลงเล่นรวมทุกรายการไป สี่สิบห้า นัด ยิงไป สาม ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ ทำให้ บี ยู นะครับ ตัดสินใจคว้าตัวมาร่วมทีมในฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับ โดยเคียวกะจะสวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ ลงเล่นให้กับ บี ยู ส่วนนักเตะรายที่ สาม ของ True Bangkok United นะครับ ก็คือทาง อีเลียส อัลฮาร์ฟนะครับ โดยเจ้าตัวตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีเคยเล่นให้กับสปาร์ตารอตเตอร์ดัม แล้วก็อัลเมเรลซิตี้ แล้วก็ เอฟ ซี โนอา โดยล่าสุดนะครับ เจ้าตัวสังกัดอยู่ก็คือ เอส ซี คัมบูก่อนเจ้าตัวนะครับ จะตัดสินใจข้ามทวีปมาร่วมทีมกับ True Bangkok United ส่วนทางด้านผลงานของเจ้าตัวนะครับ ก็เคยมีประสบการณ์ในการรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ ใน ยู สิบแปด แล้วก็ ยู ยี่สิบ รวมลงสนามทั้งสิ้นนะครับ สิบห้า นัดพร้อมกับการที่เคยปะทะกับแข้งดาวรุ่งชื่อดังมาหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนการพบกับประเทศอังกฤษ และก็เยอรมัน ฝรั่งเศส อังกฤษ โปรตุเกสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู ยี่สิบ แล้วก็ ยู สิบแปด ปี นอกจากนี้นะครับ เจ้าตัวก็ยังเผยถึงการร่วมทีมในครั้งนี้อีกว่าผมตื่นเต้นกับโอกาสใหม่ในครั้งนี้ และก็พร้อมทุ่มเทเต็มที่ในทุกการฝึกซ้อมและทุกแมตช์การแข่งขัน เพื่อช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ผมเชื่อว่าความมุ่งหวังของทุกคนทำให้เราสร้างสิ่งพิเศษร่วมกันได้ ขอขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมและก็ครอบครัวนี้ และหวังว่าจะได้เห็นทุกคนที่สนามในทุกนัดนะครับสำหรับเอเลสก็พูดประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ True Bangkok United ส่วนนักเตะรายที่ สี่ นะครับ ที่ทาง True Bangkok United ดึงเข้ามาก็คือทางเชยะนุโครินะครับ ซึ่งคนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูก็ยิงทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดตกรอบมาด้วยในถ้วยสิงคโปร์ครับ โดยเจ้าตัวนะครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปี เล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางและก็กองหน้า ส่วนเจ้าตัวนะครับ ก็เริ่มต้นเส้นทางจากฟุตบอลระดับเยาวชนในประเทศญี่ปุ่น ก่อนจะเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับอัลเบเล็กนิงาตะนะครับ ในสิงคโปร์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็ย้ายไปร่วมทีมกับ บี จี Tampines Rovers ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเขาทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะครับโดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาลงเล่นในสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกไปทั้งหมดนะครับ สามสิบสอง นัด แล้วก็ยิงไปถึง สิบเจ็ด ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ คว้าตำแหน่งดาวรุ่ง ยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลลีกของสิงคโปร์ไปครอง รวมถึงในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ทู นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเชยะยิงไปถึง หก ประตูจากการลงเล่น หก นัด โดยเชยะคุโนรินะครับ ก็เปิดใจถึงการย้ายมาร่วมทีมกับทาง True Bangkok United ประมาณนี้นะครับ ผมต้องการที่จะยกระดับการเล่นของตัวผมเองขึ้นมาอีกครั้ง นี่คือสโมสรที่ใหญ่ของประเทศไทย ผมตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้มีโอกาสเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ ฤดูกาลที่แล้วผมได้พบกับ True Bangkok United แล้วก็ บี จี ปทุม United ซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ เป็นทีมที่มีมาตรฐานสูง ผมมีความสุขมากครับที่ได้มาอยู่กับครอบครัว True Bangkok United แล้วก็ผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้ลงเล่นกับสโมสรแห่งนี้ เรากำลังเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่แล้วก็พบกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับ True Bangkok United โดยนักเตะรายที่ ห้า นะครับที่ True Bangkok United เปิดตัวก็คือทางฟิลิปไมอานะครับแนวรับชาวบราซิลวัย ยี่สิบเก้า ปี โดยก่อนหน้านี้นะครับฟิลิปไมอาร์เคยท้าแข้งในประเทศบ้านเกิดหลายสโมสรนะครับก่อนที่จะย้ายมาท้าแข้งที่ประเทศโปรตุเกสหลังจากนั้นนะครับก็มาร่วมทีมดังอย่างอาวาดาสลีกในประเทศซาอุดิอาระเบียก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมกับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าสำหรับฟิลิปไมอาร์นะครับก็กล่าวถึงการย้ายมาร่วมทีม ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดประมาณนี้นะครับนี่เป็นสโมสรใหญ่แล้วก็มีความทะเยอทะยานอันยอดเยี่ยมและผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของความทะเยอทะยานในครั้งนี้เรารู้ดีว่า ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเจอกับทีมไหนเราจะถูกคาดหวังเป็นผู้ชนะอยู่เสมอซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเราต้องเตรียมตัวให้ดีแล้วก็มี pre-season ที่ดีตั้งเป้าหมายให้สูงเอาไว้และเราจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นฝากถึงแฟนบอล ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดผมจะทุ่มเทให้เต็มที่ที่สุดเพื่อพวกคุณในทุกๆเกมผมจะสู้เพื่อเสื้อตัวนี้และก็สโมสรแห่งนี้และก็สู้เพื่อคุณทุกๆคนนะครับสำหรับฟิลิปไมอาร์ก็พูดประมาณนี้สำหรับการมาของฟิลิปไมอาร์นะครับจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับให้กับทาง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดร่วมกับเอเวอร์ตันกอนซาเวสมานูเอลทอมเบียแล้วก็สุพันธ์ทองสงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันที่ทาง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับจะร่วมการแข่งขันถึง ห้า รายการไม่ว่าจะเป็นรีโวไทยลีกนะครับช้าง เอฟ เอ คัพรีโวคัพ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกและก็รายการชิงแชมป์สโมสรอาเซียนซึ่งเป็นรายการล่าสุดที่ทาง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ร่วมเข้าปีนี้เป็นครั้งแรกส่วนความเคลื่อนไหวของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับโดยล่าสุดนะครับก็เปิดตัว ห้า แข้งใหม่ตัวต่างชาติช่วยทีมลุยซีซั่นในฤดูกาลหน้านะครับเริ่มที่รายแรกเลยนะครับไมเคิลฟาเกตกาดในด่านลูกครึ่งฟิลิปปินส์เดนมาร์กในวัย สามสิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรมาจาก บี เก้าสิบสาม โคเปเฮเกนนะครับอดีตเคยเฝ้าเสากับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมาแล้วนะครับส่วนรายที่สองก็คือรูเบนซูลาก้านะครับกองหลังทีมชาติอิรักวัย สามสิบสาม ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรมาจากเฮอร์บิล เอส ซี ทีมในลีกอิรักอดีตเคยค้าแข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดคว้าที่เป็นแชมป์สองสมัยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ส่วนรายที่สามนะครับก็คือบายันเปเรียนะครับศูนย์หน้าชาวโคลัมเบียในวัย สามสิบสอง ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรมาจากบอสเตสวลาซ่านะครับทีมในลีกสูงสุดของบัลแกเรียอดีตเคยติดทีมชาติโคลัมเบียชุดเยาวชน ยู ยี่สิบ ปีแล้วก็ย้ายซบลาซิโอในอิตาลีเปรูจาอิตาลีแล้วก็ทางทัวร์ เอฟ ซี ของฝรั่งเศสแล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับ ดี ซี ลูโกในสเปนส่วนรายที่สี่นะครับมาเทอุสลินนะครับกองหลังชาวบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรมาจาก เอฟ ซี เซริฟซิลาโฮสทีมในลีกสูงสุดของมอสโกนะครับเคยลงเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบคัดเลือกแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกเหมือนกันนะครับแล้วก็รายที่ห้าล่าสุดนะครับมาติอุสปาโต้นะครับศูนย์หน้าชาวบราซิลวัย สามสิบ ปีส่วนสูง หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรมาจากบอร์เนียว เอฟ ซี ในทีมลีกของอินโดนีเซีย แล้วก็เคยเป็นแข้งเยาวชนของฟูมิเนนเซ่ในลีกบราซิล แล้วก็เบนฟิก้าโปรตุเกสด้วยสำหรับ ห้า คนนะครับที่ทางท่าเรือ เอฟ ซี เปิดตัวล่าสุด เรามาปิดท้ายด้วยคลิปของเมืองทองยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับล่าสุดก็ต่อสัญญากับคริสตองโดอยู่กับทีมอีก สอง ปีดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสดีกรีทีมชาติไทยชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพสองสมัยในปี สองพันสิบหก แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะครับได้รับการต่อสัญญาใหม่กับเมืองทองยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเป็นเวลา สอง ปีนะครับซึ่งจะมีสัญญาถึงซีซั่น สองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเก้าซึ่งคริสตองโดนะครับเคยค้าแข้งกับเมืองทองยูไนเต็ดมาแล้วนะครับในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด โดยลงสนามไป หนึ่งร้อยแปด นัดนะครับรวมทุกรายการยิงไป สิบ ประตูกับ ยี่สิบแปด แอสซิสต์พร้อมกับช่วยเมืองทองยูไนเต็ดกวาดแชมป์อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไทยลีกหนึ่งสมัยในปี สองพันสิบหก แล้วก็แชมป์ลีกคัพสองสมัยในปี สองพันสิบหก แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด ส่วนแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับก็ได้มาหนึ่งสมัยในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็แชมป์โตโยต้าแม่โขงครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสำหรับสำหรับคริสตองโดนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังเนาะถ้าคลิปนี้แอดพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ